สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันนี้เนาะเราก็โอ้เราต้องตามไปดูนะคะ เห็นพ่อค้าแต่งตัวหล่อ <laughs> พอดีนะคะอ่ามีคนสนใจฟักทองเนาะของตาชาญนะคะ ก็อยากได้ลูกประมาณอ่าสี่โลประมาณนี้นะคะ ตา จอดหน่อย แวบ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 
บัวมันละสิบละสิบฟักทองก็มีไม่ไป
เออ ไป เดี๋ยวค่อยซื้อ อยากได้ฟักทองกันเดี๋ยวไปแล้วมันจะหมด
โอ้
โอ้
เอาเลยเลือกเอาเลย
โอ้นี่นี่เนี่ยตาลูกนี้เดี๋ยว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 พอเห็นแล้ว เนี่ย เอาเอาเอาลูกลายสองลูกนี่ตา
ลูกลายลายสองลูก
ลูกลายนี่จันเนี่ยเนี่ย
ตลาดนะเนี่ย
สอง
เอาตัวใดครับตัวใด
เอ่อลายนี้ก็ลายนี้
ลายนี้กับ
บอลายนี้ก็ลายนี้
โอ้
<laughs> โอ๊ยเอาเอาไปเอาเงินมาจ่ายแล้วนะลูก โอ้ยไปในแป๊บเดียวเบิดนี่นี่ โอ้
อันเมื่อวานว่าจะเอามาหลายๆอยู่ก็
บ่
นักรถ
นะ
มันหนักรถ
โอ้ยนอนตอนนี้อันอันซาเล้งเงินมอคันซา
เออ
นี่นี่
น่ะเนาะ
เออ
หน่วยนี้งาม โอ้ลูกนี้
แมน
เดี๋ยวตัวนี้ครับ
กับ
กับหน่วยเลย
ไล่ไล่ไล่ตัวนั้นล่ะตานี่
ตัวตัวนี้บอก
ตัวนี้เปล่า
นี่นี่นี่ไง
นี่บอกนี่บอกนี่ไง่
ใช
แอดไม่ไม่เอาตัวนี้
ไม่
เอาตัวนั้น
สามสิบห้ากับ
เออ สี่สิบจ้ะ
เป็นเจ็ดเจ็ดสิบห้า
ค่ะอ้วนจ่ายไป โอ้
เออ
ตาไป โอ้ ลูกนี้ก็สวยมากนี่ นี่ ลูกเนี้ย นี่ แต่ไม่เป็นไรเอาลูกลายแล้วล่ะสองลูกละ
ขอบคุณลูกหลานช่วยซื้อ
ค่ะ โอ้ เอาถั่วด้วยสัก
ตอนเท่าไหร่จ้ะ
เจ็ดสิบห้า
ถั่วตำสดๆเลย
ตอน
เอ่อเจ็ดสิบห้าทอนยี่สิบห้า
ตอนยี่สิบห้า
ค่ะ ยี่สิบห้าพอดีก็
ช่วยถั่วเอง
อันนี้ด้วยหนึ่งกรัม
ช่วยช่วยถั่วเองหนึ่งกรัม
แมน ใช่เป็นแปดสิบห้าทอนสิบห้า
เออ ตอนสิบห้า
โอเค
ไม่เป็นเด้อ ผู้เราขายของนะ
<laughs> เราขายของมาติ
อาตอนสิบห้าถูกต้อง
โอ้
อืม
เดี๋ยว
สั้น
สั้นใช่ไหมตัวนี้เอาเอาตัวยาว
เออสั้นสั้นแต่ว่ามันหลายยาวมันน้อย
โอเค มีเป็นเผลอเอาตัวนี้อ่ะ
อืม
โอเค ไป
อ้าว
สรุปก็คือช่วงนี้เราก็กินของสด
อ่า ไปตลาดนะคะ แป๊บเดียวก็หมดแล้วตา
ลูกหลานช่วยซื้อเด้อขอบคุณลูกหลานช่วยซื้อ
ค่ะ โอเค จอดปุ๊บหมดปั๊บนะเนี่ยโอ้วันนี้มีมะเขือมะเขือเทศไปขายด้วยบ่
ขายด้วย
มะเขือเทศเพิ่นปลูกเอง
จะปลูกเองบ่
เออมันไม่มันน้อย
ป๊า ด โอ้มะเขือเทศปลูกเองก็มี โอ้โหเจ้านี่น้อง
อืมครบสูตรครบสูตร
สุดยอดแล้วนะตา
อันกำลังผู้อันมาแตงเลยนะมาแตงมาเข้าโพดเลยนะกำลังงาม
อ๋อ เออ ถ้าข้าวโพดออกก็เอามาขาย
กำลังงามก็เลย
อืม
มาทุมาโบ้พร้อม
โอ้
ก็จะแนว
ด้วย
เอาเบิร์ดสุอัน
เขาเขาได้น้ำโหดเด้น้ำน้ำมันอยู่เออ
แหมในเท่าได้น้ำนะปูเผือกก็งาม
เออเขาเขาสูบน้ำโหด
อ่า โอเคนะคะ อืม ก็ไปที่ตลาดกกตูมนะก็ไม่ไกลนะคะก็อยู่ที่อ่าสองกิโลเนาะเข้าไป อืมไปแล้ว โอเค เออแต่งตัวสวยจะไปไหนตาย <laughs> โอ้ ตายแต่งตัวสวยจะไปตลาด เออ แต่ก็แวะมาซื้อกับข้าวก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะจาก ของตาชาญมาเราก็ยังมีนะคะทุกคนนี่ มะขามหวานของเราโอ้ถ่ายทางนี้มันมืดนะอ้นเนาะ อ่ะโอเคนี่นะคะมะขามของเราก็จะมีอ่าอันนี้คือ มะขามหวาน นี่
เปรี้ยวมะขามหวานส้มเปรี้ยว
เออมันไม่ส้มนะอ้วน
อ้าวเหรอ
เออ นี่มะขามหวานบ้านเรานะทุกคนนี
อ๋อเป็นหวาน
่ มะขามหวานบ้านเราอันนี้ก็เอ่อจะเป็นอีกพัน
อันอันนั้น
เนื้อก็เอ่อ
มันสีชมพู
จะไม่เยอะจะไม่เยอะเท่าอ่าพันพันสีทองเนาะแต่ก็อร่อยนะ
อืม
อร่อยนะคะทานอันนี้คือนี่แพ็คเป็นถุงละโลแล้วนะคะก็อยู่ที่ ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะ ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้นี่นะคะ
อืม
นี่คือเรา
ของตัวนี้สวยมาก
อันนี้คือเรารับรับเพื่อนมาเนาะรับเพื่อนมาจากอ่าชาวบ้านนั่นเองเนาะเพื่อนก็แกะขายนะคะก็ช่วยอุดหนุนเพื่อนมาเนาะอ่าส่วนมะขามพันธุ์สีทองเราก็ยังเหลือไม่เยอะนะคะนี่ ยังเหลือไม่เยอะ นี่นะคะ เนาะก็ <laughs> ยังเหลือไม่เยอะนะคะโอเคนะคะก็วันนี้ก็ ขอบคุณนะคะก็มีออเดอร์อยู่ประมาณ แล้วห้าถุงเนาะแล้วห้าถุงนะประมาณนี้นะคะแล้วก็
เดี๋ยวสีชมพู
<laughs> นี่นะคะก็ ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนให้การสนับสนุนนะคะอ่ะ แม่ค้ามือใหม่อย่างเรานะเนาะแล้วก็ ฟักทองตาชาญนะคะเราก็นี่ นี่นะคะเราก็ ราคาย่อมเยานะคะอันนี้คือทำไมถึงขายแกถึงขายราคานี้คืออันนี้คือขายแบบบ้านๆเรานะคะถ้าเราขายแบบราคาตลาดโอ้มันก็ขายยากนะคะ ตาก็ มาขายถั่ว โอ้
อ้าว
โอ้ ฮะ
เออมีเสื้อมากระเลงอ่ะ
ซื้อมากระแลง ไปพุ่นน่ะซื้อกระแลงน่ะ โอ้พี่ตั้นเมาแล้ว ซื้อไปเฮ้อหมู่บ่ไอ้ตันก็ซื้อหลาย
หมู
โอ
ยังว่าเขาป้าซื้อบนตามไปให้เขาทั้งหมด
้ เขา เขาสะอ่อนเลยเนาะ
อ่ะเมาไปเมื่อนั้นก็แม่นบ่บ่
เออ
อืม
ซื้อมานี่เพราะเขาไปส่งที่นั้นส่งฉัน
อ่าที่ อ่ะ พึ่งถูกซอยนะ
ถึงถุงซอยแน่วะ
เอาเจ้าก็ไม่ต้องขึ้นยาเลยลุงเอาไปส่งรถรถไปรถรถคอยเลยแล้วเอามานี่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 ที่อยู่แล้วป้าซื้อคอยมันยัง
เอาเอาเสื้อกระต้าละโจมไปตา เออเสื้อกระต้าน่ะ นี่เมานะคะ
เบิ้ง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  ยี่สิบห้า อะไร
อืมมันหน่วยพอดีกินพอดีกิน
อะไรเงี้ยเป็น ห้าสิบ
เออ <laughs> ไล่เขาตาแน่
ห้าห้าสิบแล้วก็ อ่าอันนี้ยี่สิบห้า
ทั่วเพื่อนกรรมจากบาทนี่นะ
สิบบาท อืมขายของช่วยตาก่อน
เป็น ห้าสิบ เป็นจุลตัน สิบบาทสิบบาทตัวสิบบาท
นี่ก็เอานี่ ไรดีๆมันนั้นไม่ได้รถเธอเลยดิ
รถเธออยู่จากห้าบ้านนะ
ว่ารถฮือห้าบาทหน่อยจุดว่าห้าบาท
โอ้ย
หา
อุ่น
สองร้อย
อะไรเนาะ
อุ่น
สามสิบ
อุ่นหนุนตาเนี่ยนะโอ้ควายแห้งซื้อเทละสองสามร้อยเขาก็ยังไม่ได้ลด
สามร้อยรถห้าบาท
อย่าได้ซื้อซอยตาเสียแล้วขายราคาย่อมเยาแล้ว <laughs> เออ
หาคือเลข
แล้วเราก็ซื้อขายราคาย่อมเยาเพื่ออะไรฮะน่ะ
เอาไปเลยแน่นี่เอา
เอานี่ก็นี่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 หนึ่งหนึ่งห้า
พ่อ
บวก
สามห้า
สามสิบห้า บวก สามสิบ
โอเคนะ
สามสิบ
อ่ะ
บวกสามสิบ
บวกสามสิบแล้วครับสองร้อยสิบบาท
เออฮะน่ะโอ้ยย่อมเยาละ เต็มกระตาบเมื่อ
รถตารถเออรถเธอตั้งอีเมื่อก่อนซื้อเป็นหลายอยู่ว่า เอาแต่ก็เอาไปซื้อรถ
เหมา
รถเงิน
เรียกก็
โอ้ถ้าเยอะขนาดนั้นเอาซาเล้งไปส่งเลยตา
เดี๋ยวเราใช้เริ่มแข่งกัน
เพราะมันหนักนะ จะเอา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 ยกแข่งขึ้นอันนั้นเลยซาเล้งเลย
เออตัวตัวนี้ไปเก็บไว้นี่
จ้ะอันนี้ก็วางมานี่ไปเดี๋ยวค่อยเฝ้ารอเดี๋ยวค่อยขายรอเจ้า
นะเอามาไว้
เออเดี๋ยวขายของรอตาก่อนให้ตาไปส่งฟักทองแป๊บเดียว
อยู่เขามีเผลอต่างๆน่ะซื้อ
เอาเมื่อวานเมื่อวานนี้ปิดมาเออนวดละสิบกิโลสองโน่นเมื่อวาน
จักร้อย
เอามือขายจิบ้าวะ
อืม
สัญญาไปว่าเรียกไปพระพี่น้องในท้อง
เออแมน อืมเอาขึ้นแล้วไปส่งเลย
เอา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 ไปเชื่อฉันที
ฮะ
โอนมาโอนมา เอาไปขึ้นรถเด้อ
นี่เมาเลยนะทุกคน
เออเอสเลยเด้อ เอสมีได้ปิ่นเด้อเฮ้ย เดี๋ยวไปส่ง
ส่งอยู่เฮือน
ฟักทอง
เออไปส่งเดี๋ยวค่อยดูให้ตาร้านเจ้าน่ะ
ยายนี้ เอาอย่างนั่งเข้าไปนี่
เดี๋ยวค่อยขายรอให้นะ
เอาไปตะแคงก็ได้เด้อ
<laughs>
นั่งพ่อซื้อ
เฝ้าร้านให้ตาก่อนแป๊บนึงตาไปส่งฟักทอง
โอ เอฟ ซี ว่าอยู่
ฮะ
ขายเลยไปขายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พี่ไปถ่ายเองว่าเรา เอฟ ซี เมื่อวานนี่นะ
<laughs> บ่
โอ้ยว่ะ
<laughs> ไปตาไปส่งแล้วค่อยเฝ้าร้านรอเจ้า โอเค นี่นะ เพื่อนก็เขาเหมานะคะ เหมาเป็นสิบสิบลูกเลยเนาะก็ อ่าเฝ้าร้านให้ตาก่อนนะช่วงนี้ โอ้ไข่ก็ขายดีมาก โอ้โหนะคนรอซื้อเป็นแถวเลยนะทุกคน ป้าขายดีขนาดเลย นี่นะคะ อืม หึ
เบอร์สองร้อยยี่สิบ เบอร์สามร้อย
โอ้
หนึ่งร้อย
เราซื้อไปไว้กินไหม
มันแซ่บเลยค่ะ มันมีข้าวเลยค่ะ เป็ดสี่กาจีห้าวนะ
นี่นะคะ โอ้เห็นแม่ครูด้วย อืมขายดีมากๆค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน